อืม โอ้คุณ ตดไม่อายใครเลยเนาะแล้วตอนคุณแม่ยืนถ่ายไกลๆทำไมไม่ตดคะ บายเลยค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะพาน้อง khunngein นะคะ ไปเดินออกกำลังกาย ตอนนี้คุณพ่อพาลงไปกินน้ำนะคะ ดูค่ะ โหดูท้อง มามาน้องขุนมา ดูขา เดี๋ยวมาดูว่าคุณพ่อจะพาเดินออกกำลังกายไปถึงไหนนะคะ หญ้าบริเวณนี้เป็นของขุนคนเดียวครับ เดี๋ยวให้เขากินหญ้า ตามแบบสบายใจเลยนะคะ ให้กินนะคะ น้องขุนให้กินนะคะ ทำอะไร คงจะหิวมากค่ะ แม่แม่เตะหญ้าขึ้นมากินเลยค่ะ ต้นมันเล็กไป ขุนเลยเตะขึ้นมาทั้งรากเลย อืม โอ้คุณ ตดไม่อายใครเลยเนาะแล้วตอนคุณแม่ยืนถ่ายไกลๆทำไมไม่ตดคะ พอเราเดินมาใกล้ๆมาตดใส่อีก เด็กชายขุนขี้เกียจอาบน้ำดูค่ะ อาบน้ำครึ่งตัวค่ะ วันนี้เราจะปล่อยให้น้องขุนเดินเต็มที่เลยค่ะ จะเข้าป่าไปแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ กินกินเดินเดินน้องขุน ทำไมคะ ทำไมคะ อ๋อเขาคัน ก็ว่าอยู่เนาะว่าไม่เห็นมีหญ้าน้องขุนจะทำอะไร ต้นไม้ที่หลักถูไม่ได้แล้ว เพราะว่าขุนถูจนเรียบเลย เปลี่ยนข้างค่ะ เปลี่ยนข้าง ถูข้างนั้นแล้วก็ถูข้างนี้บ้าง เอาเต็มที่แล้วขุน อยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะ เดินต่อค่ะ กินหญ้าเสร็จถูต้นไม้เดิน วันนี้สมาชิกของเรานะคะ น้องถุงเงิน น้องแพนเค้ก น้องแต้มนะคะ แล้วก็ควาญรักนะคะ หญ้าตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะ แต่เวลากินต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะไหลลงสระได้ เอาคุณไม่ลงไปลึกใช่ไหม คุณกลัวตกใช่ไหมลูก คุณขอกินแค่ขอบขอบพอแม่ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีใครมาอยู่แล้ว มีแต่ขุนเชือกเดียวที่มากินตรงนี้ เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่นะคะน้องขุน การเดินอ้อมสระของน้องขุนวันนี้ คาดว่าน่าจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ กว่าจะอ้อมสระประมาณนี้นะคะ ปล่อยเขาค่ะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันของเขา มาแล้วค่ะ คุณนายแต้มเข้ามาแล้วค่ะ เห็นเรานั่งลงก็เข้ามาแล้ว วันนี้พาน้องขุนมาเดินออกกำลังกาย คงจะไม่ยอมกลับเข้าหลักเร็วค่ะ พี่ๆ คงจะค่ำเลย หญ้าสวยๆทั้งนั้นเลยครับแม่ ขุนยังไม่อยากกลับหลักเลย ยังไม่ได้พากลับนะคะ ปล่อยให้ขุนกิน ขุนอยากกินก็กินเลยลูก กินให้เต็มที่ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็ให้น้องกินตามสบายเลยค่ะ แน่ จะไปเตะแต้มอีก โอ้ยขุน ไม่มีใครแย่งอาหารน้องขุนหรอกค่ะ น้องแต้มเขาไม่กินหญ้าสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ก็กดติดตามให้กำลังใจช่องของเราด้วยนะคะ ช่องน้องขุนมีสองช่องนะคะ ช่องสีดอขุนเงินแล้วก็ช่องช้างวัฒนธรรมนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ